น้ำของบางคนคือธุรกิจแต่น้ำของทุกคนคือชีวิตหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทุกคนต่างดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดจากความแห้งแล้ง มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อเบิ้ม เป็นเจ้าของบ่อน้ำเพียงแห่งเดียวที่ยังมีน้ำใช้ได้ในละแวกนั้น เบิ้มเป็นนักธุรกิจที่เฉียบคม เขาสร้างระบบกักเก็บน้ำที่ทันสมัย และขายน้ำในราคาที่แพงมาก ไม่มีการลดราคาหรือแจกฟรี ไม่ว่าจะเป็นเด็กคนชราหรือผู้ป่วย กูลงทุนไปมาก ทุกคนต้องจ่ายเท่ากัน นี่คือธุรกิจไม่ใช่การกุศล วันหนึ่งชายชราคนหนึ่งพาหลานสาวที่ป่วยหนักมาขอน้ำแต่เงินไม่พอจ่าย ได้โปรดช่วยหลานผมด้วย เธอขาดน้ำมา2 วันแล้ว ชายชราวิงวอนกฎคือกฎไม่มีเงิน ไม่มีน้ำ เบิ้มตอบเสียงแบบเยือกเย็น2 วันต่อมาเบิ้มตื่นขึ้นมาพบว่าบ่อน้ำของมันแห้งสนิทไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียว มันจ้างวิศวกรมาตรวจสอบแต่ไม่พบสาเหตุด้วยความกระหาย เบิ้มต้องเดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงเพื่อซื้อน้ำแต่เมื่อไปถึง มันพบว่าทุกคนปฏิเสธที่จะขายน้ำให้มัน ไม่ว่ามันจะเสนอราคาสูงเพียงใดทำไมกูมีเงินจ่าย ไอ้เบิ้มถามอย่างสิ้นหวังและโมโห คุณเป็นคนเดียวที่รู้สึกกระหายน้ำวันนี้ ชายหนุ่มตอบแต่พวกเราทุกคนในหมู่บ้านของคุณรู้สึกแบบนี้มาตลอดหลายเดือน เบิ้มหันไปมอง และพบว่าชาวบ้านจากหมู่บ้านของมันยืนอยู่ที่นั่นด้วย พวกเขาทุกคนมีน้ำดื่ม พวกเขาแบ่งปันน้ำให้เราฟรี ชายชราที่เคยขอน้ำกับไอ้เบิ้มบอก เพราะพวกเขาเข้าใจว่าน้ำคือชีวิตไม่ใช่สินค้า เบิ้มได้รู้ความจริงที่น่าตกใจ บ่อน้ำของมันไม่ได้แห้งเพราะธรรมชาติ แต่เพราะชาวบ้านร่วมมือกันขุดอุโมงค์ใต้ดิน เบี่ยงเส้นทางน้ำไปยังบ่อใหม่ที่พวกเขาสร้างขึ้นลับๆ และแบ่งปันกันใช้อย่างเท่าเทียม เราให้โอกาสคุณมานาน แต่คุณไม่เคยเปลี่ยน ชายชราที่เคยขอน้ำกล่าว ตอนนี้เรามีทางเลือกให้คุณจะอยู่คนเดียวกับความกระหาย หรือเรียนรู้ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่แบ่งปัน วันนั้นเบิ้มได้เรียนรู้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครรอดได้เพียงลำพัง ในโลกที่ทุกคนต้องพึ่งพากัน และบางครั้งสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นของคุณอาจไม่ใช่ของคุณอย่างแท้จริง